ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom นะครับซึ่งผลิตรายการโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับและเช่นเคยครับผมนนทัศน์ใจจิตและดร.จริยาสอนมยุราวิทยากรประจำรายการของเราก็อยู่ตรงนี้กับเรานะครับเพื่อนำเสนอข้อคิดคำสอนข้อเตือนใจเพื่อให้คุณผู้ฟังแล้วก็น้องๆสามารถนำไปปรับแล้วก็ประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะคุณนนทัศน์คะก่อนอื่นอาจารย์ต้องขอขอบคุณคุณนนทัศน์ค่ะ
ครับ
ที่ทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเสียงแห่งปัญญาด้วยดีมาตลอดนะคะและที่ลืมไม่ได้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ฟังเป็นอย่างสูงค่ะที่ติดตามรับฟังรายการและส่งผลตอบรับให้ความคิดเห็นที่มีต่อรายการนะคะหลายท่านส่งคำหนุนใจให้กำลังใจมายังทีมงานเสียงสันติพร้อมขอบคุณพวกเราค่ะคุณนนทัศน์ที่เสียงสันตินำเสนอรายการประเภทนี้ให้แก่สังคมคุณนนทัศน์มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ขอบคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์ได้ขอบคุณคุณผู้ฟังกันไปแล้วในส่วนของผมนะครับผมขอขอบคุณเจ้าของสถานีวิทยุผู้อำนวยการผู้จัดการและก็ผู้ดูแลรายการของสถานีวิทยุต่างๆนะครับในประเทศไทยเลยที่เป็นสมาชิกของเสียงสันตินะครับในการที่จะเข้ามาดาวน์โหลดรายการต่างๆที่เสียงสันติผลิตขึ้นมารวมถึงรายการเสียงแห่งปัญญานี้ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับที่เห็นถึงคุณค่าและก็ประโยชน์จากรายการของเราแล้วก็ได้นำไปเผยแพร่กระจายเสียงในวิทยุของท่านต่อไปนะครับอาจารย์ครับวันนี้เราจะเริ่มต้นรายการด้วยการขอบคุณมาตลอดเลยนะครับไม่ทราบว่าเป็นประเด็นเรื่องราวที่เราจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้หรือเปล่าครับอาจารย์
ค่ะคุณนนทัศน์เราเริ่มต้นด้วยการขอบคุณนะคะรายการก็จะดำเนินต่อด้วยการขอบคุณค่ะและแน่นอนค่ะก็จะต้องจบลงด้วยการขอบคุณค่ะเรื่องราวในวันนี้จึงเป็นเรื่องราวของการขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์หัวข้อก็คือพลังแห่งการขอบคุณค่ะ
น่าสนใจและก็น่าติดตามฟังอีกแล้วใช่ไหมครับคุณผู้ฟังอดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าการกล่าวคำขอบคุณของเราในชีวิตประจำวันนั้นทำให้เราเกิดพลังอย่างไรและก็เกิดประโยชน์อย่างไรในการดำเนินชีวิตนะครับแต่ช่วงนี้พักฟังบทเพลงกันสักครู่นะครับเป็นบทเพลงที่มีความหมายในเรื่องของการขอบคุณครับเชิญรับฟังครับ
คงมีใครที่ดูแคลนฉัน ว่ามันจะไปได้สักเท่าไหร่ จะดีจะเลวได้สักแค่ไหน เหมือนเป็นได้ แค่ตัวปัญหา จะมีใครใส่ใจตัวฉัน มีเธอที่ห่วงใยกันเรื่อยมา และเธอคนเดียวที่คอยเยียวยา หัวใจคน ที่ไม่รักดี ขอบคุณเธอนะที่กล้าจะอดทนรอ ไม่เคยท้อแท้ แม้ฉันไม่เอาไหนขอบคุณเธอนะที่ไม่เคยหมดแรงใจ ให้กับฉัน ขอบคุณเธอนะที่ช่วยคนที่เลวไหล ด้วยหัวใจ ดีๆที่ยังอยู่ข้างกันฉันจะขอตอบแทนรักนั้นฉันสัญญา จะไม่ให้เธอเสียใจ เธอเป็นคนให้โอกาสฉัน เป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มใหม่ ลำพังคนเดียวอาจจะไม่ไหว ฉันไม่ลืมว่าเป็นเพราะเธอ ขอบคุณเธอนะที่กล้าจะอดทนรอ ไม่เคยท้อแท้ แม้ฉันไม่เอาไหนขอบคุณเธอนะที่ไม่เคยหมดแรงใจ ให้กับฉัน โอ้ ขอบคุ เธอนะที่ช่วยคนที่เลวไหล ด้วยหัวใจ ดีๆที่ยังอยู่ข้างกันฉันจะขอตอบแทนรักนั้นฉันสัญญา จะไม่ให้เธอเสียใจ คำสัญญาจากฉัน จะไม่ให้เธอเสียใจ
ครับคุณผู้ฟังให้เรากลับมาฟังดร.จริยากันต่อนะครับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของการขอบคุณนะครับแค่กล่าวคำขอบคุณเพียงแค่นี้มันทำให้ผู้ได้รับเนี่ยเกิดพลังอย่างไรกันบ้างเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะพจนานุกรมแปลไทยเป็นไทยนะคะราชบัณฑิตยสถานให้ความหมายของคำว่าขอบคุณไว้ว่า เป็นคำกล่าวแสดงความรู้สึกบุญคุณค่ะ
อืม
คุณผู้ฟังคะความจริงแล้วคำว่าขอบคุณเราก็พูดกันอยู่ทุกวันค่ะเวลาที่มีใครช่วยเหลือเราเราก็จะพูดคำว่าขอบคุณกลับไปเมื่อคนที่ช่วยเหลือเราเขาได้ยินเขาก็จะดีใจและอาจจะช่วยเหลือเราในครั้งต่อไปนะคะแต่คำว่าขอบคุณมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นค่ะถ้าเราพูดออกมาจากใจ
ครับ อืม
ออกจากความรู้สึกที่เราสำนึกในบุญคุณของคนที่ช่วยเหลือเราจริงๆเป็นการเพิ่มความรู้สึกดีๆให้แก่กันค่ะเช่นขอบคุณพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเราและเลี้ยงดูเรามานะคะขอบคุณเพื่อนฝูงที่คอยช่วยเหลือไม่ทอดทิ้งกันขอบคุณร่างกายที่ทำหน้าที่ให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้
อืม อืม
ขอบคุณบริษัทองค์กรที่ทำให้เรามีงานทำและมีเงินเลี้ยงชีพขอบคุณหัวหน้างานที่ให้โอกาสเรารับเราเข้ามาทำงานขอบคุณผู้ร่วมงานพนักงานที่ร่วมมือร่วมใจทำงานจนสำเร็จและอีกมากมายค่ะ
ครับ
คุณผู้ฟังคะวันนี้คุณผู้ฟังขอบคุณแล้วหรือยังคะ
ขอบคุณอาจารย์นะครับสำหรับข้อคิดดีๆที่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้สำคัญอะไรกับคุณค่าและความหมายที่ลึกซึ้งของคำกล่าวคำว่าขอบคุณครับ วันนี้คุณผู้ฟังขอบคุณแล้วหรือยังครับอย่างที่ดร.จริยาได้กล่าวไว้ว่าคำว่าขอบคุณคือการสำนึกรู้คุณค่าของสิ่งต่างๆนั้นผมว่าคำว่าขอบคุณเนี่ยมีพลังแล้วก็อานุภาพมากเลยนะครับอาจารย์ก็จะช่วยให้เรื่องของการหนุนใจเพิ่มกำลังใจแล้วก็ให้กับผู้ที่รับคำขอบคุณแล้วก็ตัวเราที่เป็นผู้กล่าวคำขอบคุณเนี่ยมีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับยิ่งเราขอบคุณมากเท่าไหร่เราก็จะเป็นเสมือนแม่เหล็กดึงดูดสิ่งดีต่างๆเพิ่มเข้ามาในตัวเราในชีวิตของเราด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ค่ะถูกต้องแล้วค่ะคุณนนทัศน์มีการทดลองทางการแพทย์นะคะบอกเราไว้ว่าเมื่อเรากล่าวคำว่าขอบคุณหรือเกิดความรู้สึกสำนึกในบุญคุณของใครก็ตาม
ครับ
รวมถึงสิ่งของนะคะสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา ร่างกายของเราจะหลั่งฮอร์โมนชนิดหนึ่งออกมาอย่างมากมายค่ะ
ครับ
ฮอร์โมนตัวนี้คือเอนโดรฟินค่ะทำให้เรารู้สึกถึงจิตใจที่ปลอดโปร่งสมองแจ่มใสและมีความสุขนะคะเชื่อไหมคะคุณนนทัศน์ว่าการที่เราสำนึกในบุญคุณนั้นจะทำให้เรารู้สึกบวกคือรู้สึกดีความรู้สึกนั้นก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติกับเราค่ะ
อืม ครับ
เช่นเมื่อเรามีความรู้สึกสำนึกถึงคุณในความอุดมสมบูรณ์นะคะในความเป็นอยู่ที่เราได้รับเราก็จะได้รับความอุดมสมบูรณ์นั้นความเป็นอยู่เช่นนั้นต่อเนื่องไปและพัฒนาในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม ครับ
คุณผู้ฟังคะ รอนดาเบิร์นนะคะเป็นผู้แต่งหนังสือ The Power ค่ะซึ่งหนังสือเล่มนี้นะคะก็จะมีคุณจิรนันท์พิษปีชาและคุณอรดีสุวรรณโกมลเป็นผู้แปลค่ะซึ่งได้พูดถึงเรื่องการสำนึกรู้คุณไว้ว่า ถ้าคุณใช้การสำนึกรู้คุณเพียงเล็กน้อยชีวิตคุณก็จะเปลี่ยนเพียงเล็กน้อยถ้าคุณใช้การสำนึกรู้คุณมากชีวิตก็จะเปลี่ยนไปในทางที่เรียกว่าคุณแทบจะคาดไม่ถึงเลย การสำนึกรู้คุณไม่เพียงแต่ทำให้ทุกสิ่งในชีวิตเพิ่มทวีขึ้นเท่านั้นยังช่วยลบล้างสิ่งที่เป็นแง่ลบไปด้วย
อืม
ไม่ว่าจะพบสถานการณ์ที่เป็นแง่ลบแบบไหนก็ตามคุณก็จะพบอะไรบางอย่างที่ให้คุณสำนึกคุณได้เสมอและเมื่อทำเช่นนั้นคุณก็จะใช้ประโยชน์จากพลังแห่งความรักเพื่อลบล้างสิ่งที่เป็นแง่ลบได้ค่ะ คุณผู้ฟังคะให้เราขอบคุณสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราค่ะไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอย่างไรเพียงแค่เรารู้จักที่จะขอบคุณเราก็จะกลายเป็นคนที่มีความสุขคนหนึ่งค่ะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์คุณผู้ฟังครับอย่าลืมนะครับให้เราขอบคุณพ่อขอบคุณแม่ที่ทำให้เราเกิดขึ้นมาแล้วก็มีชีวิตบนโลกใบนี้ได้ทั้งที่คนส่วนหนึ่งในโลกใบนี้อาจจะไม่มีแม้กระทั่งพ่อกับแม่นะครับให้เราขอบคุณอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันทั้งที่คนบางคนบนโลกตอนนี้เขาอาจจะไม่มีแม้กระทั่งอาหารที่เขาจะได้กินแล้วก็ต้องอดอาหารกระทั่งตายนะครับให้เราขอบคุณบ้านที่เราอยู่ถึงแม้จะไม่หลังใหญ่โตแต่อย่างน้อยก็เป็นที่ที่ให้เราได้พักพิงนอนหลับนะครับให้เราขอบคุณเสื้อผ้าที่เรามีนะครับแล้วก็ได้ใส่กันเพราะว่าหลายคนไม่มีแม้แต่เสื้อขาดขาดจะใส่มาเลยด้วยซ้ำไปนะครับให้เราขอบคุณมอเตอร์ไซค์ที่อย่างน้อยก็ทำให้เราได้ขี่บนถนนไปไหนมาไหนได้ให้เราขอบคุณรถเก๋งคันเก่าของเรานะครับเพราะอย่างน้อยก็มีไว้ให้ขับพาครอบครัวไปไหนมาไหนพาไปหาหมอได้นะครับให้เราขอบคุณที่ที่เราทำงานถึงแม้เงินเดือนจะไม่มากเป็นเพียงแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาแต่อย่างน้อยชีวิตของเราก็ยังดีกว่าคนมากมายที่ตกงานแล้วก็แย่กว่าเราไม่ใช่หรือครับคุณผู้ฟังให้เราขอบคุณครอบครัวสามีภรรยา แม้เขาอาจจะไม่สมบูรณ์นะครับไม่สามารถเติมเต็มความสุขของเราได้มากแต่ก็ยังดีไม่ใช่หรอครับคุณผู้ฟังที่ในช่วงหนึ่งของชีวิตของเราที่ผ่านมาเขาหรือเธอก็ยืนหยัดกับเราในยามที่เราทุกข์ยากลำบากซึ่งหลายคนยังขาดอยู่นะครับอาจารย์ครับช่วงนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังได้ไปพักฟังบทเพลงกันอีกสักบทเพลงหนึ่งนะครับแล้วเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้าพบกับบทเพลงดีๆที่มีความหมายกันนะครับขอบคุณที่รักกันจากโปเตโต้ครับ
ฉันเคยเกือบพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ในชีวิต หากในวันที่ฉันล้มอยู่ ไม่มีหนึ่งใจของเธอ ฝันคงจบหลายสิ่งที่ดีคงหมด ทางได้เจอ หนึ่งกำลังใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่ลืมได้เลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด สักวันหนึ่งฉันอาจต้องล้มลงอีกใครจะรู้ แต่ถ้าเธอไปด้วยกันอยู่ ก็ไม่หวั่นกลัวเท่าไร เรื่องบางอย่างฉันอาจได้เคยพูดบอกเธอออกไป แต่อีกมุมหนึ่งของหัวใจ ไม่เคยพูดเลย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถา โถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอแต่ขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณในความรัก ที่หาไม่ได้จากที่ไหน จะรักเธอให้มากพอ และขอทำให้ดีที่สุด
ในช่วงเวลาที่ผ่านไปนั้นนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากข้อคิดคำสอนดีๆที่ดร.จริยาวิทยากรของเรานำมาแบ่งปันให้กับเรานะครับในเรื่องของการขอบคุณการรู้สึกถึงบุญคุณกันนะครับคุณผู้ฟังครับช่วงนี้ไปฟังกันดีกว่านะครับว่าน้องๆมีการดำเนินชีวิตในด้านนี้มากน้อยแค่ไหนน้องๆให้ความสำคัญกับการกล่าวคำว่าขอบคุณการสำนึกถึงบุญคุณมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ตอบแทนความรู้สึกนั้นอย่างไรไปรับฟังกันนะครับในช่วงเสียงแห่งความคิดครับ
ช่วงเสียงแห่งความคิด
สำหรับคำว่าขอบคุณเป็นคำที่มีความหมาย แล้วก็เป็นคำที่แสดงถึงความจริงใจค่ะ การที่เรากล่าวขอบคุณให้กับใครสักคนหนึ่งที่เขาทำบางอย่างให้กับเราถึงแม้ว่าจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเรากล่าวขอบคุณไปแล้วเนี่ยผู้ฟังเขาก็จะรู้สึกดี แล้วก็จะรับรู้ได้ถึงความจริงใจที่เรามีต่อเขา เพราะฉะนั้นคำกล่าวขอบคุณเป็นคำที่มีความสำคัญมากค่ะ
การขอบคุณก็มีความสำคัญค่ะ คิดว่าให้ความสำคัญมาก เพราะว่าเมื่อเราขอบคุณคนที่เขาทำอะไรให้กับเราเขาก็คนนั้นเขาก็รู้สึกดีและส่วนเราก็รู้สึกดีเหมือนกันค่ะ
การขอบคุณเป็นการแสดงออกถึงความประทับใจกับสิ่งที่ใครสักคนหนึ่งทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้กับเรา และการขอบคุณเป็นการทำให้แสดงให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เขาทำกับเรานั้นมีคุณค่า และเมื่อเรากล่าวขอบคุณก็จะทำให้เขามีกำลังใจที่จะทำหรือว่าช่วยเหลือคนอื่นต่อไป เหมือนกับเราถ้าเราทำอะไรบางอย่างให้กับใครสักคนและเขาขอบคุณเรา เราก็จะมีแรงบันดาลใจหรือว่ามีกำลังที่จะไปทำสิ่งต่างๆให้กับคนอื่นมากขึ้น
การขอบคุณนะคะเป็นสิ่งที่เราทุกคนก็ควรจะสำนึกและก็ควรจะมีนะคะ เช่นหนูนะคะ อยากจะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะ เพราะว่าท่านก็เป็นเบื้องหลังความสำเร็จทุกๆอย่างของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับคุณผู้ฟังไปต่อกันที่พระธรรมสุภาษิตประจำวันนี้กันเลยนะครับในช่วง Proverb of the Day ครับ
ช่วง Proverbs of the Day.
บุคคลผู้พูดความจริงให้หลักฐานที่ซื่อตรง แต่พยานเท็จกล่าวคำหลอกลวง พระธรรมสุภาษิตบทที่ 12 ข้อที่ 17
คุณผู้ฟังครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเสียงแห่งปัญญาแล้วนะครับวันนี้เราพูดคุยกันในเรื่องราวของการขอบคุณครับอาจารย์ครับในการดำเนินชีวิตของคริสตชนมีมุมมองอย่างไรครับในเรื่องของการขอบคุณครับอาจารย์เรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์ คุณผู้ฟังคะมนุษย์เรานั้นนะคะจะขอบคุณใครหรือสิ่งใดๆก็เมื่อเรารู้สึกถึงบุญคุณในคนคนนั้นและในสิ่งนั้นๆค่ะที่ช่วยเหลือเราทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมีความสุข แต่ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากจะมีใครสักกี่คนคะที่จะกล่าวคำขอบคุณออกมาได้
อืม
คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าความมหัศจรรย์ยังมีอยู่ในโลกใบนี้ที่เราอยู่ร่วมกันค่ะเพราะคนที่มีสัมพันธภาพที่ดีกับพระเจ้าในทุกๆวันจะมีพลังและความสามารถที่จะมองโลกในแง่ดีได้ในทุกกรณีค่ะคนที่เชื่อและดำเนินชีวิตที่วางใจในพระเจ้าจะสามารถกล่าวคำว่าขอบคุณออกมาได้ค่ะแม้เขาเหล่านั้นจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่เขาจะเข้าใจในการดำเนินชีวิตที่มีพระเจ้าเป็นผู้นำค่ะ
อืม
พวกเขาจะขอบพระคุณในทุกกรณีค่ะดังคำสอนในพระคัมภีร์ที่กล่าวว่าจงขอบพระคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ คุณผู้ฟังคะการขอบคุณแม้ฟังดูแล้วจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากมายเราก็จะขอบคุณกันตามมารยาทที่ถูกสั่งสอนบนพื้นฐานของวัฒนธรรมหรือจริยธรรมที่เราควรปฏิบัติกันมาค่ะแต่ความจริงแล้วมันมีพลังและอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ต่อชีวิตมนุษย์ได้อย่างมากมายเลยค่ะ
ครับ อาจารย์ครับผมฟังแล้วคำขอบคุณที่อาจารย์พูดมานั้นมันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับอาจารย์ผมขออาจารย์ช่วยขยายความให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจประโยชน์ของการขอบคุณเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับเพื่อนำไปปรับใช้ในชีวิตนะครับให้เป็นคนที่เกิดผลแล้วก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะคุณนนทัศน์การกล่าวคำว่าขอบคุณนั้นนะคะมีพลังและอานุภาพมากอย่างที่เราคาดไม่ถึงค่ะ
ครับ
สามารถเปลี่ยนคนที่มองโลกในแง่ร้ายให้กลายเป็นคนมองโลกในแง่ดีได้ค่ะเริ่มต้นนะคะให้เราคิดเรื่องที่จะขอบคุณพระเจ้าและขอบคุณผู้อื่นให้มากขึ้นให้มากขึ้นค่ะเพราะเมื่อไรที่เราต้องการจะขอบคุณใครสักคนก็ย่อมหนีไม่พ้นใช่ไหมคะที่จะคิดมองหาสิ่งดีๆในผู้นั้นทั้งนี้ก็เพื่อหาประเด็นออกมาเป็นเหตุผลที่จะกล่าวขอบคุณค่ะยิ่งเมื่อทำบ่อยๆมากขึ้นเราก็จะกลายเป็นคนมองโลกในแง่ดีไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
อืม อืม
และทำให้สิ่งนี้เป็นคุณลักษณะของนิสัยและก็พฤติกรรมที่ดีที่ติดตัวเราไปตลอดค่ะก็คือจะเป็นธรรมชาติของตัวเรา ที่คนทั่วไปก็จะรักให้เกียรติอยากที่จะคบหาสมาคมกับเราเพราะเราไม่ได้เป็นผู้รับแต่ฝ่ายเดียวค่ะ
อาจารย์ครับก่อนที่อาจารย์จะลาคุณผู้ฟังไปในวันนี้นะครับผมขออาจารย์ช่วยฝากข้อคิดในการดำเนินชีวิตในประเด็นหัวข้อเรื่องที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับพลังแห่งการขอบคุณด้วยครับอาจารย์ครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะอย่าให้เราเป็นทุกข์หรือบ่นเพราะว่าเราไม่มี เราไม่เป็นเหมือนคนนั้นคนนี้แต่ให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็นค่ะ พระคัมภีร์บอกให้เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆถ้าเราเชื่อว่าทุกสิ่งมาจากพระเจ้า จงขอบพระคุณพระเจ้าเพราะของประทานซึ่งพระองค์ทรงประทานนั้นเหลือจะพรรณนาได้ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับของประทานไม่ว่าจะเป็นความรู้ความสามารถหรือสิ่งที่อยู่ในตัวเราค่ะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งต่างๆในการดำเนินชีวิตหรือสิ่งที่เราใช้ในการดำเนินชีวิตขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับทุกกรณีทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราค่ะทั้งดีและไม่ดีขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านนะคะวันนี้อาจารย์ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะและสวัสดีคุณนนทัศน์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์คุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญานะครับมีความยินดีครับที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระในประเด็นหัวข้อพลังแห่งการขอบคุณเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายติดต่อเราเข้ามาได้นะครับซึ่งทางทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆและของที่ระลึกน่ารักน่ารักส่งกลับไปให้คุณผู้ฟังด้วยนะครับนอกจากนี้เราก็ยังมีบทเรียนอีกมากมายนะครับที่คุณผู้ฟังสามารถเรียนทางไปรษณีย์ได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับคุณผู้ฟังสามารถเขียนจดหมายแล้วส่งมาหาเราได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือสะดวกโทรศัพท์มาหาเราก็ได้นะครับที่หมายเลข 053-242-654 นะครับคุณผู้ฟังครับหมดเวลาของรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom แล้วนะครับแล้วพบกันใหม่ได้ในครั้งต่อไปขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ทุกทุกครั้งทุกทีที่ลูกต้องพบ อะไร ไม่ว่าจะทุกข์ทนหรือมีความสุข เท่าไร แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็ยังรอดพ้นผ่านไปได้ทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างแน่ใจ ในเส้นทางนี้ โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ลูกนั้นจะพบ อะไร ไม่ว่าความคาดหวังจะเป็นดังใจ หรือไม่ แม้ว่าโลกจะวนเวียนและเปลี่ยนหมุน ยังไง ลูกก็แน่ใจว่าจะผ่านไปได้เหมือนทุกที เพราะพระคุณนั้นมากมายที่ยิ่งใหญ่ฉันเปี่ยมล้นทำให้ลูกมีแรงจะเดินจากความสับสนอย่างมั่นใจ ในเส้นทางนี้โปรดให้ลูกขอพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ เสมอไป โปรดให้ลูกขอบพระคุณไม่ว่าจะเจออะไร ขอพระคุณไม่ว่าจะทุกข์หรือเสียใจและอย่าให้ลูกลืมพระองค์ในวันเวลาที่สุขใจ และขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณเสมอไป ขอทรงเมตตา ให้ลูกขอบพระคุณ หมดหัวใจ